สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่อง นางฟ้าทิพย์พยากรณ์ Angel Thip Tarot กันนะคะเพื่อนๆมาดูดวงประจำเดือนกันยายน 2568 กันบ้างนะคะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีเรื่องราวดีๆใดนะคะ หรือสิ่งใดที่จะต้องตั้งรับระมัดระวังมาดูด้วยไพ่สองสำรับ นะคะก่อนอื่นหากเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่า หากไม่ทราบก็ดูเป็นราศีแทนได้สำหรับชาวราศีธนูเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ มาดูกันในไพ่สองสำรับเป็นไพ่ Angel เป็นไพ่แบบ White Angel นะคะไพ่ใหญ่ยักษ์นี้เลยนะคะไพ่ใหญ่มากใหญ่ก็ได้ไม่ไหว ไพ่นิยมโมโห ไพ่ธรรมะนะคะมาค่ะเราจะมาดูสองสำรับ แต่ว่าก็จะอ่านไพ่อ่านความหมายให้ละเอียดละเอียดนะคะเพื่อนๆไพ่ใหญ่มากสับยากมากแต่ก็สับไว้บ้างแล้วนะคะทุกคน ใหญ่ๆจะได้เห็นสะใจนะ มีคนนอนอาซายตรงนี้ด้วย เด็กคนนี้นอนอาซาย ไม่เกรงใจใครเลยดูสิ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกไปนะคะไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะเพื่อนแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยทิพย์จะอ่านให้ควบคู่ไปกับดวงดาวเคลื่อนย้ายภายในเดือนนี้ดาวอุ้ย ว้ายความร่ำรวยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มาเพียบเลย กับการเริ่มต้นไม่อดหรอกนะคะ อยากได้อะไรได้ อยากได้กินได้กิน อยากได้ใช้ได้ใช้นะคะ เรื่องของการเงิน ราชินี Queen of Pentacles ขึ้นมาก่อน พลังงานของความร่ำรวย ความมั่งคั่ง พร้อมแล้วที่จะผลิดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจ ความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยในครั้งนี้ยังหมายถึงว่าการที่คุณได้มาแต่คุณเรียนรู้จากการที่จะแบ่งปันนะ ขยับนะ เป็นคนที่ใจกว้างคนที่ใจใหญ่ชอบช่วยเหลือชอบให้ผู้คนเนี่ยพลังงานของการมีอุดมสมบูรณ์และพร้อมที่จะให้กับคนอื่นร่วมด้วยไม่ได้แค่คุณได้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ความใจดีความเบิกบาน การกินดีอยู่ดีเพียบพร้อม คือเรื่องของผลประโยชน์จะเบ่งสะพรั่งให้กับคุณช่วงเวลานี้นะโอ้โหนะคะจงเตรียมรับให้ดีแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ดาวพระพุธยกช่วงต้นเดือนนะคะ ยกเข้าสู่ในราศีกันนะคะ ซึ่งภพเรือนการเป็นภพเรือนกัมมะ แล้วก็ จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับ ความสำเร็จความร้อนแรงหรือการได้รับอะไรใหญ่ๆ เรื่องราวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในช่วงเวลานี้ อันนี้คือพลังงานของดวงดาวเคลื่อนย้ายนะคะ จะมีดาวพระพุธก็เกี่ยวเนื่องกับการสื่อสารการติดต่อการเจรจานะคะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์ก็ความสำเร็จนะคะ การเติบโต เรื่องของพลังงาน energy ก็ได้นะคะเพื่อนหรือว่าความสดใสความร้อนแรง พลังงานแห่งความสำเร็จพลังงานของการมีอำนาจนะคะ อยู่ในเรื่องของกรรมะ ซึ่งการงานของคุณอาจจะเป็นไปในทิศทางที่นี้นี่คือพลังงานของดวงดาว ส่วนดาว พระอังคารอยู่ในเรือนของโชคลาภในเรือนของลาภะนะคะในช่วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนเป็นต้นไปนะคะอยู่ในเรือนลาภะแล้วจะยกอีกทีคือวันที่ 26 ตุลาคมนะคะเพื่อนๆโอ้ยเอาให้ทันนะคะ ดาวพระอังคารคือพร้อมรบพร้อมสู้อะต้องรบต้องสู้นะคะเพื่อนๆถ้าไม่รบไม่สู้อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จนะต้องใช้พละกำลังในการต่อสู้ยอมแพ้ไม่ได้นาทีนี้นะคะผลประโยชน์ของคุณมาอยู่ในเรือนลาภะของคุณแล้วจงน้อมรับเอาไปนะคะ คือความกล้าได้กล้าทำนะคะ ดาวพระเกตุอยู่ในเรือนราศีพฤษภซึ่งเป็นภพเรือนอริก็ยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะอ่อนแรงกับการปฏิบัติธรรมไม่ชอบสวดมนต์ไหว้พระในช่วงเวลานี้ไหมหรือว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรแบบนั้นก็ได้พลังงานของการปฏิบัติอาจจะ drop แรงลงแต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดกำลังใจไม่ดีต้องบอกก่อนนะคะหากกำลังใจไม่ต้องดึงกำลังใจกลับมาแล้วก็เพียรดำรงตนอยู่ในศีลธรรมหรือว่าการสวดมนต์สวดพรของคุณนี่แหละนะคะจะทำให้คุณ ถูกพระเกศเนี่ยเขาหนุนนำซึ่ง ให้คุณรุ่งเรืองหรือเป็นคนที่มีเซนส์อะไรแบบนี้นะคะมากขึ้น เป็นแรงขึ้นอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ดาวพระพุธจะยกอีกทีเข้าสู่ราภะนะคะเพื่อนๆช่วงวันที่ 28 คือไม่ว่าอย่างไรก็ตามทีดาวพระพุธตั้งแต่ต้นเดือนปลายเดือนก็ยังดีอยู่นะคะอยู่ในเรือนที่ดี รับเอาไปนะคะพลังงานดีๆของดาวพระพุธแล้วก็ทุกดาวจริงๆ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพเรือนสุภาความรุ่งเรืองสำหรับชาวราศีธนูช่วงเวลานี้น่ะพลังงานของคุณดวงดาวเคลื่อนย้ายในเดือนของกันยายนน่ะมีแต่ดาวอยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งนั้นน่ะนะคะเพื่อนๆจงรับเอาไปนะคะแม้ว่าบางสิ่งก็อาจจะมีบางแหละอยู่ในเรือนอริ ขออภัยนะคะเสียงรถดังนะคะทุกคน <laughs> ขออภัยถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียงรถดังนะ เพื่อนหมอก็จะไปขออภัยกับเขา <laughs> ก็จะยังไงนะหมายถึงจะไปบอกเขาก็ไม่ได้นะโอเคนะคะเพื่อนๆคือ7เหรียญสิ่งใดที่คุณทำอะไรไว้ลงทุนลงแรงผลประโยชน์อะไรที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้นะนะคะเพื่อนๆเขาพร้อมที่จะ ผลิดอกออกผลที่ให้คุณได้เก็บเกี่ยวคือผลประโยชน์ของคุณที่คุณ การงานผลประโยชน์อะไรที่ทำอะไรลงทุนอะไรไว้ผลตอบแทนจะได้รับในช่วงเวลานี้อย่างที่ชื่นใจเลยแหละอะไรมันเป็นการแบบได้รับซึ่งผลประโยชน์ในระยะยาวร่วมด้วยนะคะไม่ได้ว่าได้แค่เดือนนี้หรอกนะคะเพื่อนๆสิ่งไหนที่คุณลงทุนลงแรงอะไรไว้ผลตอบแทนจะตอบแทนให้คุณได้ชื่นใจในช่วงเวลานี้เด่นๆเรื่องของการเงินนะคะเพื่อนๆความร่ำรวยมาก็ราชินีเหรียญแล้วก็มา7เหรียญอีกคือทรัพย์สมบัติเก่าเก็บหรือของเก่างานเก่าหรืออะไรแบบเนี้ยที่จะทำให้คุณได้ ซึ่งผลประโยชน์แล้วชื่นใจมากในช่วงเวลานี้อยู่ในเรือนกระดุมพระซะด้วยนะคะ7เหรียญนะยังหมายถึงว่าทรัพย์สมบัติเก่าเก็บของเก่าหรืออาจจะหมายถึงทรัพย์สมบัติเก่าเก็บตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้นะจะผุดโผล่ให้คุณได้มาแบบได้เก็บเกี่ยวอย่าง ชื่นใจก็ยังขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญเพียร บารมีแล้วก็ยิ่งให้ยิ่งได้การสร้างทานบารมีของคุณนะคะเพียรเรียนรู้จากการที่จะให้และของเก่าจะผุดโผล่ก็ได้นะคะเพื่อน โอ้การเข้าสังคมจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทกับ เพื่อนกับคนในสังคมหรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางอะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนบางคนอาจจะแบบกำลังจะเดินทางไปนู่นมานี่ขึ้น เครื่องไปเนี่ยอาจจะแบบไปผิดปากต่อกัน <laughs> ทะเลาะกันหรืออะไรแบบเนี้ยก็ตั้งรับระมัดระวังหรือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการ บางทีอาจจะหมายถึงในเรือนสหชะเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างการเข้าสังคมบางคนอาจจะหมายถึงมีเพื่อน ช่วงเมื่อกี้ก็ดีๆกันอยู่หรอกแต่ตอนนี้เอาเป็นอริเฉยอะไรแบบนี้นะคะทะเลาะวิวาท มีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเร็วมาก ยังตั้งรับไม่ทันเลยเอ้าเมื่อกี้ยังดีกันอยู่เลยนะอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะเพื่อน สองดาบขึ้นมาในเรือนของพันธุซึ่งเกี่ยวกับบ้านอาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องจับจ่ายเรื่องของการเงินภายในบ้านซ่อมบ้านบำรุงบ้านหรือว่าต้อง ใครจะค้าบ้าน ทรัพย์สมบัติเก่าเก็บที่เป็นบ้านช่องเรือนชานคันสถานที่เป็นที่ดินอสังหาหรือที่คุณอยากจะขายนะคะเพื่อนอาจจะมีเรื่องราวให้คุณจะต้องตัดสินใจสองเรื่องราวใหญ่ๆแต่ว่าถูกอำพรางถูกซ่อนเร้นซะด้วยสิสองทางเลือกนี้หรือยังหมายถึงว่าอาจถ้าไม่ได้เกี่ยวกับจุดนั้นหมายถึงว่าเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวก็ได้นะคะคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องราวสำคัญสำคัญแต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ อาจจะเป็นไปได้ร่วมด้วยว่า มีเหตุและปัจจัยเกี่ยวเนื่องกับการเข้าสังคมของคุณร่วมด้วยก็ได้เพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะหมายถึงกับการมีปัญหากับคนในครอบครัวก็ช่างแต่ว่าคุณจะผ่านกับทุกอย่างด้วยพลังงานของการเริ่มต้นปุตตะนะเรือนที่5นะคะเพื่อนๆปุตตะคือเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารหมายถึงเกี่ยวกับไอเดียใหม่สิ่งใหม่ๆคุณมีพละกำลังในการที่จะจัดการกับทุกอย่าง ได้เป็นอย่างดีดินน้ำลมไฟคือคุณเป็นอะไรที่มีพิเศษเหนือคนอื่นเขานะนะคะเพื่อนๆนะ เคมีความ ปรัชญาความรอบรู้ในตัวตนของคุณเองนะคะคุณเป็นคนที่เก่งที่ทะเยอทะยานทำอะไรก็อยากทำอะไรก็ลุยได้เต็มที่กับการเริ่มต้นในครั้งนี้เลยเพราะว่าเรือนปุตตะนะ คุณจัดการกับทุกอย่างได้มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือไม่อย่าหมายถึงคุณเป็นคนที่พลิกแพลงจัดการกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดีอะนะคะเพื่อนๆอาจจะแบบเคยทำอะไรแบบนี้แต่ว่า ก็ทำในรูปแบบงานเดิมนี่แหละเพียงแต่อาจจะปรับแก้อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะความเก่งความฉลาดความสามารถของคุณในช่วงเวลานี้เหนือคนอื่นเขาเลยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พิเศษดินน้ำลมไฟครบสภาพครบหมดเลยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผลิ ผลประโยชน์คุณสามารถดึงดูดกับทรัพยากรอะไรมากมายรายล้อมในตัวตนของคุณเองมาจากความสามารถของคุณที่คุณจะดึงดูดมาได้กับการเริ่มต้นในครั้งนี้เอาให้ทันแล้วกันนะคะจน พลังงานดีอะนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีอลิ สองเรื่องราวที่คุณต้องตั้งรับมาให้ อันนี้ไพ่ในนี้ ไพ่นี้7ดาบ ซึ่งอยู่ในเรือนของอลิ แต่ปัญหาที่คุณจะทะเลาะกับใคร ที่จะมีปัญหากับใครหนึ่งเพื่อน การเข้าสังคม ระมัดระวังเรื่องของเพื่อน อาจแตกหัก อาจแบบทะเลาะกันรุนแรง แล้วก็คนในครอบครัวร่วมด้วยนะคะ หมายถึงว่า ภพเรือนพันธุก็เป็น2ดาบ ก็ซึ่งต้องตั้งรับและระมัดระวังกับการมีปัญหาในครั้งนี้นะคะ นี่หมายถึงว่าคุณเองอาจจะเพราะว่า5ดาวนะเป็นการทะเลาะแน่นอนนะคะ อย่างไรก็จะมีเกณฑ์การทะเลาะ และยังอยู่ในเรือนของอริอีก ซึ่งไพ่ไม่ดี อยู่ในเรือนไม่ดี แต่ว่าเราสามารถตั้งรับได้โดยการจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะทุกคน แต่บางทีมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการทันหันเรื่องของการทะเลาะวิวาทแต่คุณจะชัดเจนมากขึ้น กับการที่ว่าคุณจะรักไว้ คุณจะรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของคุณได้เป็นอย่างดี โดยการที่เด็ดขาด ไม่ลังเลกับการตัดสินใจบอกว่าไม่คือไม่เลยเนี่ยนะคะ ใครก็จะมาแย่งคุณไม่ได้ และจะใช้ ความสามารถพิเศษหรืออาวุธพิเศษในตัวตนของคุณเองเนี่ย ความสามารถพิเศษของคุณนี่แหละที่จะมา คัดกรองกับจัดการกับทุกเรื่องราวนะคะเพื่อนๆอาจที่นี่ยังหมายถึงว่าตัวตนของคุณเองที่มันเกิดการทะเลาะนี่หมายถึงว่า คุณเองเป็นคนใจดี เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะ หรือเป็นคนที่มีผลประโยชน์ให้กับ คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนพ้อง การเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหา และ คุณเรียนรู้จากการที่เจ็บ เรียนรู้จากการที่จะเติบใหญ่ แล้วก็ เรียนรู้จากการที่จะรักษาซึ่งผลประโยชน์ของตนเอาไว้ เห็นการกระทำแบบนั้น ซึ่งมันโอ้อะไรจะมาเบียดเบียนกันเกินไป คุณเริ่มรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย คุณเลยหักดิบอะเนี่ย พลังงานของความแข็งขึ้นมาเนี่ยนะคะ พลังงานของราชินีดาบ ซึ่ง อะไรที่เคยช่วยอยู่ แต่ตอนนี้รู้สึกจะเด็ดขาดมากขึ้น เด็ดเดี่ยวมากขึ้น ไม่ลังเลกับการที่จะปฏิเสธกับเรื่องอะไรต่อมีอะไร การทะเลาะวิวาทแบบเนี้ย ครั้งเนี้ยนะคะ อลีนะยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้ซึ่ง ผลประโยชน์ รักษาซึ่งผลประโยชน์ตนเอาไว้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเกี่ยวกับความรัก เพราะว่าไพ่ใบนี้อยู่ในเรือนของปัตตนิ ยังหมายถึงว่า ตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด มั่นอกมั่นใจในตัวเอง และตัวตนของคุณเองก็เป็นผลประโยชน์ให้กับเขาหรือเธอคนนั้นร่วมด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีคู่แล้วทิพย์จะอ่านแบบนี้นะเพื่อนๆ ถ้าใครที่มีคู่แล้วอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้ว เพราะว่าในเรือนพันธุน่ะยังหมายถึงคนรักที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอาจมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายเงินอะไรแบบนั้น แต่คุณรู้สึกอึดอัดกับทางเลือก หรือว่าต้องตัดสินใจกับเรื่องอะไรสำคัญสำคัญนะคะ กับคนรักก็ได้ แต่เขาอ่ะดูเหมือนว่าถ้าคุณไม่ทำก็ไม่ได้ซะด้วยสิ เหมือนเขาจะดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดกับคำสั่งหรือคำ ต้องการในสิ่งที่ให้คุณช่วยเหลืออะไรก็ตามทีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใครมีคนรักมาจากสภาวะของความเป็นเพื่อน คุณต้องตั้งรับดีๆนะ อาจจะแบบมาจากการทะเลาะวิวาทกันอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ อันนี้ในกรณีที่ว่าใครแอบ ชอบเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอาจจะดุก็ได้นะในช่วงเวลานี้ ทีนี้ พลังงานของภพเรือนมานะ คุณดูเหมือนว่าคุณจะ drop เรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระจริงๆไพ่ราชินีพระจันทร์คือไพ่แม่ชีนะเขาอยู่ในเรือนของมรณะ ซึ่ง drop แรงอ่อนแรงอะไรแบบนั้น แต่จริงๆเป็นคนที่ฉลาดนะ แต่ energy เกินร้อยก็จริงแต่เหมือนแบบว่า จะให้แบบนั่งเงียบๆดูทุกสรรพสิ่งวนรอบตัวของคุณโดยคุณไม่ทำอะไรตอนนี้ใหม่ คุณอาจจะดุมากขึ้น คุณอาจจะดุดันถ้าในกรณีที่ว่าราชินีดาบเป็นตัวตนของคุณเอง โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลนั้นเป็นที่รักนะ ซึ่งยังหมายถึงว่าคุณไม่ยอมหยุดนิ่งนะพลังงานของการ ไม่รู้แหละ ทะเลาะมาทะเลาะกับใช้พละกำลังในการตัดสินเลยอ่ะในช่วงเวลานี้อาจเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะคะพอไพ่ใบนี้อ่อนแรงดับแรงราชินีบางคนอาจจะ ไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระหรือว่าขาดการปฏิบัติ บางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติ สวดมนต์ไหว้พระหรือทำบุญสุนทานอะไรแบบนี้แต่ช่วงเวลานี้อาจจะอ่อนแรงลง เดี๋ยวก่อนไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะหรือไม่ก็เอาง่ายๆลวกๆหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess เนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งฉลาดมีความสามารถแต่ไม่ชอบแสดงออกชอบดูแบบคนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เก็บทุกเม็ดแต่ทีเนี้ยก็อยู่ในเรือนมรณะแล้วลิงกับไพ่เจ็ด ลิงกับไพ่ เจ็ดเหรียญซึ่งยังหมายถึงว่าการที่คุณ คือคุณควรแสดงศักยภาพความสามารถความเก่งของคุณออกมาแล้วสิ่งที่อะไรที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้มันจะได้ซึ่งผลประโยชน์นะหรือบางทียังหมายถึงว่าการที่คุณเบื่อมากก็ได้นะคะไม่อยากจะ อะไรกับโลกใบนี้เท่าไหร่เพียงแต่ว่าอยากจะ รวยเงียบๆทำทุกอย่างแล้วประสบความสำเร็จอย่างเงียบๆโดยที่ไม่อยากจะยุ่งอะไรกับใครการที่คุณเคยช่วยเหลือคนอื่นแล้วถูกคนอื่นนะเอารัดเอาเปรียบคุณอยู่เรื่อยคุณก็จะเด็ดขาดมากขึ้นลุกขึ้นมาปกป้องแล้วก็จะทำทุกอย่างเงียบๆรวยเงียบๆดูทุกอย่างเงียบๆผลประโยชน์ที่คุณจะได้มา ตามนั้นแหละนะคะเพื่อนๆจะเปลี่ยนแปลงกระทันหัน คือแม้ว่าจะทะเลาะก็จริงนั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่า พลังงานของ ภพเรือนสุภานะความรุ่งเรืองของคุณเป็นสี่คทาซึ่งมันเป็นไพ่ที่ดีมากอยู่ในเรือนที่ดีไพ่สมหวังการเฉลิมฉลองแฮปปี้มีความสุขอะไรแบบนั้นหรือไพ่แห่งการแต่งงานก็ได้แต่ลิงกับ The Tower ยังหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเร็วมากกับการที่ว่าร้ายกลับกลายเป็นดีเลยอะนะเพื่อนๆอาจจะเป็นต้นร้าย แล้วกลับกลายเป็นดีความรุ่งเรืองของคุณ บางคนอาจจะทะเลาะก่อน ให้มานานแล้วนะเรื่องของรถถามแนวศักดิ์ตำแหน่งเนี่ยให้มาเยอะแล้วหรือว่าการช่วยเหลือการสนับสนุนนะถึงเวลาที่เราจะต้องได้บ้างสิอะไรแบบนี้คุณก็เรียกร้องคุณก็ไม่ยอมแล้วคราวนี้คุณก็ได้ซะด้วยแหละนะคะ ใครที่ทำตำแหน่งอาจมีเกณฑ์การได้โยกย้ายหรือว่าได้งานใหม่หรือทำกิจการใหม่ความรุ่งเรืองเป็นไปในทางที่ดีจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ และ การมอบความรักนะคะ มอบความรักให้แต่ละฝ่าย และยังหมายถึงว่าไพ่แนะนำว่า ดำรงตนอยู่ในความรักความเมตตาต่อกันสิเรียนรู้จากการที่จะรู้รักสามัคคีและปองดองแล้วรักกันให้อภัยซึ่งกันและกันและมอบความรักให้กันและกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละคือคุณพร้อมมอบให้เขาก็มอบให้คุณเช่นเดียวกันนั่นแหละนะคะเพื่อน มีเกณฑ์การก็จะสมหวังกับความรักอยู่นะคะเพราะว่าไพ่สองถ้วยขึ้นมาและไพ่สี่คทาขึ้นมา แต่ว่าเขาจะดุสักหน่อยนะช่วงนี้ช่วงเวลานี้จะเป็น กำลังแห่งความดุใส่คุณนะคะ อาชีพหลักของคุณหากคุณเรียนรู้จากการที่จะรักสามัคคีและปองดอง มันก็อาจจะเป็นภาวะของการที่คุณเองอาจจะอยากจะปกป้องซึ่งสภาวะผลประโยชน์ของตนก็จริงแต่ว่าไพ่ก็ยังบอกว่าให้คุณเรียนรู้จากการให้อภัยแล้วก็รู้จักการให้นะมันจะเป็นไปในทางที่ดีมากกว่านะคะไพ่ อะไรที่ไม่ดีต่อใจคุณจะหันหลังให้และคุณก็ไปต่อคุณไม่ยอมแพ้คุณไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาชีวิตน้องจิ้งจกต๊อกต๊อกถามใช่แล้ว <laughs> นะคะมีจิ้งจกทักด้วยนะทุกคนเนี่ยพลังงานของ ความอะไรที่ไม่ดีต่อใจโฉกหลับลอยอะไรถือหรือใครทำอะไรให้คุณแบบไม่ได้ดีต่อใจคุณจะหันหลังให้แล้วก็ไม่ได้อะไรกับใครแล้วตอนนี้คือพร้อมที่จะไปต่อในยังหนทางที่จะทำให้คุณรุ่งเรืองมากขึ้น ใครที่เอารัดเอาเปรียบคุณคุณไม่สนใจคุณหันหลังให้แต่ไปต่อนะมีกำลังในการไปต่อด้วยเพราะเล็งกับไพ่ The Magician ยิ่งมีอยู่ในตำแหน่งที่ดีในตำแหน่งของเรือนลาภะซึ่งต่อให้จะเป็นไพ่ที่รู้สึกน้อยอกน้อยใจหันหลังให้กับทุกเรื่องราวแย่ๆอะไรก็ตามแต่คุณจะมีพละกำลังในการไปต่อเพราะเขาเล็งกับ The Magician นะคะเป็นคนที่เก่งมีไฟแรงสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่างคุณอยากจะทำอาชีพเสริมถ้าอันไหนไม่ดีต่อใจ คุณอาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้พลังงานเนี่ยเดินออกจากสภาวะที่ไม่ดีต่อใจแล้วก็ไปที่อะไรที่ดีกว่าเดิมนะคะ ทุกอย่างจะผ่านทุกอย่างได้สบายๆแต่ก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรอยู่ในเรือนไพ่เก้าถ้วยอยู่ในเรือน <laughs> ไพ่เก้าถ้วยอยู่ในเรือน วีนาซึ่งเล็งกับไพ่ห้าดาบก็กว่าจะสบายก็ทะเลาะซะก่อนนะคะเป็นพลังงานนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยกว่าจะได้สบายๆกว่าจะได้สมหวังกับอะไรทุกอย่าง ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ในเรือนของที่ดีๆก็จะเป็นประมาณว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายโดยที่ งงๆเลยเอาสำเร็จได้ไงแต่ว่าอันนี้คือมันต้องทะเลาะแล้วมันถึงได้แต่ว่าก็ทะเลาะอย่างให้มี ภาวะของการเรียนรู้จากการให้นะเพื่อนให้ด้วยแต่ก็ต้องแข็งด้วยนะเพื่อนเป็นเช่นนั้นนะคะเราจะได้ มาทีนี้เรามาดูกันเรื่องราวเด่นๆเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้เรื่องของการเงินผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะ ผลประโยชน์แล้วก็ความสำเร็จนะคะความรุ่งเรืองที่จะได้ งานหลัก งานเสริมพอๆกันนะคะเพื่อนๆถ้าโชคลาภลอยไหนที่ ช่วงนี้ไม่ได้ใช่ไหมโอ้รอบหน้าเราไปต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่เข็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นแต่ดูเหมือนว่าจะมาจากพละกำลังหรือว่าอำนาจจากความสามารถของคุณซะมากกว่าที่จะได้เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินนะคะ ใครทำตำแหน่งมีเกณฑ์ได้เฮอยู่นะคะใคร จะทำเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ที่จะ ไต่เต้าตำแหน่งนะคะเพื่อนๆ อำนาจของพระแม่กาลี <laughs> คือ พลังงานของชาวธนูบอกว่าใครจะไปยอมเรื่องอะไรนะผลประโยชน์ให้มาเยอะแล้วช่วยมาเยอะแล้วใจดีมาเยอะแล้วถึงเวลาเนี่ยไม่ยอมอะไรแล้วแหละถึงภาวะของการที่จะจัดการขั้นเด็ดขาดเนี่ยนะคะพระแม่กาลีนะคะปราศจากความกลัวไม่เอาเปรียบใครแต่ไม่ให้ใครเอาเปรียบเนี่ยนะคะพลังงานนี้นะคะความกล้าหาญนะคะ ชำระล้างถ้าใครสุขภาพไม่ค่อยดีอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ เขาคิดจะกูดค่ะเพื่อนๆความสำเร็จที่รอคอยมีเป้าหมายเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่และผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูและเมตตาให้การสนับสนุนคุณนะคะเพื่อนๆเขาคิดจะกูด พร้อมปักธงไม่ล่ะถ้าพร้อมก็ไปเลยพระธาตุล้าหนองนะคะสิ่งที่คุณควรทำคือสะสาง สิ่งที่ค้างคาปลดล็อกและจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์สูงด้วยรู้เท่าทันกับใครที่จะ อริไหนที่จะมาจัดการคุณคุณรู้เท่าทันหล่ะรู้ก่อนรู้ตัวรู้ตนก่อนว่าโอ๊ยคนนี้เอาแน่เลยต้องแบบหาเรื่องหาราวคุณแน่คุณรู้ก่อนนะคะเซนแรง จะได้ทะเลาะกันรู้ก่อนรู้ก่อนก็เพราะมาดูคลิปแม่หมอก่อนนี่ <laughs> เดี๋ยวว่าเตะเข้าประตูตัวเองก่อน <laughs> หนึ่งดอกนะ <laughs> ก็จริงนะทุกคนแต่เพื่อนๆบอกว่าโอ๊ยหมอก็กำลังทะเลาะอยู่นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นก็ได้นะคะ แต่คุณจะรู้เท่าทันนั่นแหละนะคะโอ้พระแม่กาลีมาพระแม่ลักษมีก็มาซะด้วยสิทรัพย์สินเงินทองของมีค่าความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ยังหมายถึงว่าคุณจะ ปกป้องซึ่งทรัพยากรของคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามหรือว่าทรัพย์สินเงินทองของมีค่าของคุณคุณจะหาได้และปกป้องได้คุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์นะคะเพื่อนๆ พระคันธราชนะคะเพื่อนๆแม้ว่าคุณขออะไรไม่ได้ก็ร้องขอได้อยู่นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าร้องขออะไรไม่ได้เลยความถูกอุปถัมภ์ถูกช่วยเหลือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอุปสรรคเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงจะให้การสนับสนุนนะคะเพื่อนๆ การร้องขอนะคะฝนต้องถ้าอยากให้ฝนตกก็ร้องขอให้ฝนตกเหมือนกับการขอได้นะคะเพื่อนๆความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณจะได้รับ ขอแค่ว่าคุณกล้าคิดกล้าทำหากยังไม่ประสบความสำเร็จหากมีปัญหาอุปสรรคเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ขอการสนับสนุนขอการช่วยเหลือได้ จงขุยค่ะผู้พิทักษ์กำจัดสิ่งชั่วร้ายความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงใครจะอย่างที่บอกไปเลยว่าใช่เลยคือการทำตำแหน่งอะไรแบบนี้ที่มีปัญหาอุปสรรคที่จะมีคู่แข่งอ่ะการสอบแข่งขัน ทำเข้าทำงานหรือสอบแข่งขันการเรียนต่อเลยก็ตามคุณจะชนะเนี่ยพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ <coughs> กำจัดสิ่งชั่วร้ายโอ้จะสุขกายสบายใจนอนเอกเนกหรอกนะคะเพื่อนๆสุขกายสบายใจ รีแลกซ์และผ่อนคลายพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขเลยอะนะคะ สบายสบาย สุดท้ายก็จะลงเอยด้วยความสุขกายสบายใจนะคะ จางเทียนซื่อ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจะทำให้คุณพ้นเคราะห์นะคะครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างมากขอแค่ว่าคุณเพียรที่จะ สะสางงานเก่าที่ออกที่ไม่ดีนะสะสางงานที่ค้างคาหรือว่างานอะไรที่ทำไม่ดีก็สะสางแล้วก็เพียรหาความรู้เพิ่มเติมผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนรอคอยที่จะช่วยเหลือคุณอยู่นะเนี่ยนะคะ เจียงไทกงการแต่งตั้งการเลื่อนตำแหน่งนะคะการเสียสละหรือว่าไร้เรื่องชมนะคะจะหมดปัญหาเรื่องของเรื่องราวไม่ดีนั่นแหละนะคะมันพูดง่ายๆนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของคู่แข่งอุปสรรคอะไรก็ช่างพบเรือนสุภาพของคุณเป็นสีกระทาใครสนใครแคร์ก็บอกแล้วคุณจะเด็ดมากขึ้นคุณจะกล้ามากขึ้นแต่ว่าก็จะมีหัวใจที่เมตตาอยู่นะคะ ท้าวศรีสุดาจันทร์การเปลี่ยนแปลงเรื่องของอำนาจความท้าทายการวางแผนการ ได้นั่งแท่นแน่นอนเนี่ยนะคะอยู่บนแท่นเลยนั่งสบายๆอยู่บนแท่นแน่นอนได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามที ชอบทำอะไรเสี่ยงๆซะด้วยสิเนี่ยนะ หลวงปู่คงค่ะข้าศึกโจมตีใช่ไหมเนี่ยพลังงานของการถ่ายทอดวิชาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์สุดท้ายแล้วจะเป็นมงคลแก่ชีวิตด้วยการที่คุณจะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีนั่นแหละนะคะ แต่อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมอย่างที่บอกไปว่าดาวพระเกตุเขาอยู่ในเรือนของอริแหละซึ่งทำให้คุณ อยู่ในเรือนพฤษภซึ่งอยู่ในเรือนอริตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนนะคะเพื่อนๆดังนั้น เพียรที่จะปฏิบัติธรรมนะคะ การดำรงตนอยู่ในศีลทำให้คุณแบบมีสติมากขึ้นเป็นคนที่ไม่ใช่อารมณ์เหนือเหตุผล สุดท้ายโอ้หลวงพ่อสมปรารถนามาค่ะเพื่อนๆสมปรารถนาทุกเรื่องราวเอาไปเลยนะคะความมุ่งมั่นสมปรารถนาความสุขล้นเปี่ยมล้นเลยหนทางแห่งความสำเร็จในสิ่งที่คุณคู่ควรแก่การจะได้รับเอาไปเลยพลังงาน สิ่งที่คุณควรตั้งรับและระมัดระวังเรื่องของการอย่าใช้อารมณ์อยู่ในเหตุผลแล้วก็เพียรที่จะสวดมนต์สวดพรจะทำให้คุณใจเย็นมากขึ้นนะคะ การปฏิบัติธรรมทำให้คุณใจเย็นมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์แรงนะคะเพื่อนๆ จบแล้วเรื่องราวดีๆใดที่คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆจะได้ทะเลาะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ว่าล้อเล่นนะเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับตั้งรับและระมัดระวังคือ สิ่งดีๆที่คุณจะได้คือความสำเร็จผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งได้การเงินได้ผลประโยชน์แน่นอนนะคะหลังจากที่โดน กลั่นแกล้งโดนอะไรสารพัดนะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะของการทำงานและยังไม่ได้ซึ่งผลประโยชน์เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงเวลานี้แหละนะคะสิ่งใดที่คุณทำอะไรลงทุนลงแรงอะไรไว้จะผลิดอกออกผลจะให้ได้คุณเก็บเกี่ยวซึ่งผลประโยชน์ความร่ำรวยพระแม่ลักษมีนะจงรับเอาไปโชคลาภการงานงานหลักการเสริมคุณสามารถทำได้แล้วก็เนี่ยนะคะความร่ำรวยอาจมีเพียงแต่ในโชคลาภลอยลงด้วยนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งใดที่คุณทำเอาไว้ลงทุนเอาไว้มันจะทำให้คุณได้ซึ่งผลประโยชน์อย่างดีเลยแล้วสุขกายสบายใจผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดีความเฉลิมฉลองไหมบางคนเป็นคนโสดก็สมหวังเรื่องของความรักด้วยเอาไปเลย เนี่ยนะคะ ทั้งรวยทั้งจะสมหวังกับทุกอย่างแต่ปัญหาอุปสรรคมีไหมมีแต่ว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดีวันนี้หมอก็ต้องขอจบคำทำนายกับเพื่อนๆนะคะชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้สุขกายสบายใจนะคะสมหวัง ในความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ สมหวังในความรักแท้นะคะวันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วสุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ ดูแลสุขภาพเผื่อแม่หมอด้วยนะ <laughs> ไปเที่ยวไหนก็เผื่อแม่หมอด้วยนะทุกคนแม่หมอก็จับเจ้าอยู่ลูกคนนี้แหละแล้ว <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนแล้วสู้ๆนะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครัวให้กับแม่หมอนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ